หน้าเราเองอะเอาจริงๆเราไม่ใช่คนหน้าใหญ่แต่ตอนนี้อ้วนมันก็เลยใหญ่เข้าใจปะ <laughs> ทำหล่นบ่อยมากๆเว้ยที่สำคัญคือหล่นไม่พอนะหล่นแล้วเหยียบซ้ำไปอีกอะเป็นรุ่นที่บอสอยากได้มากๆเอ๊ะหรือว่าเขาเอารุ่นที่วางไว้หน้าร้านมาวางตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นแล้วก็ตรงนู้นแว่นตานะครับหนึ่งใน item ที่ส่วนตัวบอสมีความชอบมากๆนะครับแล้วก็มีเท่าที่เห็นเลยทุกคนจริงๆหลักการการเลือกแว่นตาเขาก็จะมีใช่ไหมอย่างเช่นหน้ากลมอย่าใส่แว่นกลมนะมันจะทำให้หน้ายิ่งดูใหญ่ยิ่งดูกลมเอาจริงๆอะหลักการพวกนั้นอะมันก็ใช้งานได้และเป็นประโยชน์มากๆแหละสำหรับคนที่อาจจะมีแว่นตาอันเดียวไม่ได้เปลี่ยนแว่นบ่อยหรือว่าคนที่ต้องการอยู่ใน safe zone ของการแต่งตัวนะครับของการเลือกแว่นอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่ามันแล้วแต่ taste แล้วแต่รสนิยมแต่ส่วนตัวบอสเองอะเวลาบอสเลือกซื้อแว่นอะทุกคนไม่เคยสนใจหลักการอะไรเลยเว้ย <laughs> เราเอาความชอบของเราเป็นหลักเลยนะครับคลิปนี้ก็เลยจะเอาแว่นตาที่มีณปัจจุบันนะว่ามีรุ่นไหนแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็วิธีการหรือว่าเทคนิคในการเลือกแว่นตาฉบับ Visutanant นะครับฉบับส่วนตัวล้วนๆเลยก็เดี๋ยวไล่ไปดูกันทีละตัวเลยแล้วกันนะครับอันแรกเลยนะครับก็คือที่ใส่อยู่อันนี้ไม่ใช่แว่นตากันแดดแต่ว่ามันเป็นทรงและเป็นกรอบแว่นที่บอสอยากได้แว่นตากันแดดมากๆแต่ทีเนี้ยเราหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจริงๆในช็อปมีขายเนาะแต่ว่าเราซื้อที่อย่างที่รู้ๆกันนะครับถ้าใครตาม ไอ จี เราซื้อที่ท็อปเจริญเขามีโปรโมชั่นลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอสหาที่ท็อปเจริญทรงนี้แบบนี้แต่อยากได้เป็นแว่นกันแดดแต่เขาไม่มีสักทีเราก็เลยอ่ะพอดีมีจังหวะต้องตัดแว่นสายตานะครับก็เลยเลือกอันนี้มานะครับอันนี้จะเป็นของ Bottega นะครับซึ่งกล่องเขาเท่มากทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับกล่องของ Bottega นะครับมันเท่มากแล้วก็สีเขียวเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นะครับแต่ว่าความเท่นั้นมากับความที่กล่องมันเปิดยากมากเว้ยถ้าไม่มีเล็บก็คือเปิดยากนะครับแต่เปิดมาแล้วด้านในก็บุเป็นกำมะหยี่แบบนี้สีเขียวเดียวกันเลยนะครับน่ารักมากนั่นแหละน่ารักแค่ไหนก็ได้แต่เก็บไว้ในตู้นะครับเพราะว่ามันเปิดปิดลำบากเนาะสำหรับ Bottega Veneta นะครับกรอบนี้มันเป็นกรอบที่ค่อนข้างจะเป็นทรงเหลี่ยมและใหญ่บอสเป็นคนชอบแว่นกรอบใหญ่แต่ว่าหน้าเราเองอะเอาจริงๆเราไม่ใช่คนหน้าใหญ่แต่ตอนนี้อ้วนมันก็เลยใหญ่เข้าใจปะ <laughs> หน้าเราค่อนข้างจะสั้นบอสเลยรู้สึกว่าเวลาบอสใส่แว่นกรอบใหญ่อะมันเข้ากับหน้าดีนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับก็ชอบก็เลยซื้อแต่ถ้าจะให้พูดเป็นเทคนิคจริงๆอ่ะคือบอสจะเลือกแว่นตาจากลุคที่แต่งมากกว่าคือสไตล์การแต่งตัวของเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นสไตล์ใดสไตล์หนึ่งชัดเจนแต่ว่าบอสจะมีการ mix and match ที่เอออันนี้แหละคือสไตล์แบบเราอย่างเช่นใส่จีนส์แจ็คเก็ตบ้างหรือว่าใส่เป็นเสื้อเชิ้ต double shirt นะครับทับกับเสื้อกล้ามแล้วก็เอาสอดไว้ในกางเกงอะไรประมาณนี้มันจะเป็นลุคของเราที่เราแต่งเป็นประจำดังนั้นเนี่ยเราจะค่อนข้างรู้แนวทางในการแต่งตัวของตัวเองอย่างที่บอสบอกไปตอนต้นนะว่ามันมีหลักการในการเลือกแว่นตานะครับแต่ส่วนตัวเองอ่ะบอสรู้สึกว่า จริงๆแล้วคนเราอ่ะสมมติแบบเราเป็นคนหน้าเหลี่ยมแล้วใส่แว่นกรอบเหลี่ยมอ่ะโอเคหน้ามันจะยิ่งดูเหลี่ยมขึ้นแหละแต่บอสก็รู้สึกว่าหน้าดูเหลี่ยมขึ้นแล้วมันแย่ตรงไหนวะเข้าใจปะมันยิ่งเป็นแฟชั่นด้วยซ้ำบางคนยิ่งดูเก๋เข้าไปอีกนะครับดังนั้นเนี่ยบอสก็เลยค่อนข้างจะไม่ค่อยมายกับหลักการเท่าไหร่แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือเราจะเลือกโดยการที่เราเห็นแว่นอ่ะเราชอบก่อนแล้วเราก็จะคิดว่าเอ้ยได้แว่นอันนี้มาเราจะแต่งตัวแบบไหนดีนะครับซึ่งแว่นกรอบแบบนี้ของบอสนะสำหรับบอสเองอ่ะมันคือ safe zone มากๆทุกคนมันเข้าได้กับทุกลุคที่เราแต่งเลยนะครับก็เลยเลือกอันนี้เป็นแว่นสายตาเพราะว่ามันน่าจะต้องใส่ทุกวันจริงๆมากันถึงหมวดของแว่นตากันแดดนะครับเดี๋ยวบอสจะไล่จากชิ้นแรกๆที่บอสได้มาแล้วกันเนาะชิ้นแรกเลยนะครับในชีวิตเลยที่ได้มานะครับสำหรับแว่นตากันแดดนะครับคือ Ray Ban นะครับแบรนด์แว่นตาสุดคลาสสิกนะครับที่บอสคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีติดตู้ไว้แน่นอนอันนี้เป็นแว่นตากันแดดชิ้นแรกในชีวิตที่เป็นแบรนด์นะครับแล้วก็ ใช้มาหูหลายปีแล้วอะแล้วมันทนมากๆเว้ยมันทำให้เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า Ray-Ban อะนอกจากคุณภาพดีอะคือทนจริงๆ เดี๋ยวจะบอกว่าทนยังไงบ้างนะครับอ่ะให้ดูหน้าตาเขาก่อน นี่นะครับ จะเป็นทรง oval ที่มีก้านด้านบนเนาะซึ่งส่วนตัวบอสเนี่ยบอสจะชอบอะไรที่มันค่อนข้างจะคลาสสิกวินเทจนะครับทรงแว่นก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนที่ชอบเนาะก็จะซื้อแบบวนๆอยู่แถวประมาณนี้ อันนี้เป็นแว่นกันแดดอันแรกเลยที่ซื้อมาเมื่อประมาณน่าจะ ห้าหก ปีที่แล้วอ่ะเออคือนานมากๆ และที่บอกว่าทนอ่ะคืออะไรรู้ป่ะ อันเนี้ยทำหล่นบ่อยมากๆเว้ยที่สำคัญคือหล่นไม่พอนะ หล่นแล้วเหยียบซ้ำไปอีกอ่ะนี่คือบอสยังไม่ไปดัดแว่นเลยนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่หักนะทุกคนแล้วก็ยังใส่ได้อยู่นะครับโอเคอาจจะมีหลวมบ้างเพราะว่าเหยียบไปขนาดนั้น แต่ว่าทนจริงๆ แล้วเลนส์ของ Ray-Ban อ่ะดีมากๆเว้ย เมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่มีตังค์ซื้อเนาะเราก็จะใช้แว่นแบบพูดตรงๆก็คือแว่นราคาถูกแว่นขายตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็คงใช้งานได้แหละทุกคน แต่ว่าพอมาใช้ Ray-Ban จริงๆอะเลนส์มันต่างกันมากๆครับด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นคนตาโตด้วยแหละก็เลยรับแสงมากกว่าคนอื่นอันนี้มั่วนะครับแต่ว่านั่นแหละคือแว่นเมื่อก่อนอะที่บอสใช้อะมันจะมีความแบบพอใส่ไปนานๆมันจะรู้สึกเมื่อยตาล้าตานะครับแล้วก็จะรู้สึกแสบตาบ้างบางที แต่ว่าพอใช้ Ray-Ban อะเลนส์มันสบายมากๆ แล้วจุดประสงค์ที่บอสซื้อมาตอนนั้นนะก็คือซื้อมาไว้สำหรับขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานตอนเช้าที่แดดมันจะแบบพุ่งตรงเข้าตาเราเลยอะเออก็เลยแบบรู้สึกว่ามันดีจริงๆนะครับก็ใครที่เริ่มต้นซื้อแว่นตากันแดดบอสแนะนำ Ray-Ban เลยคือแบบดีจริงนะครับทนจริง แล้วราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงจนเกินเอื้อมนะครับถ้าไปดูตามแอปต่างๆเนี่ยช่วงลดแบบ เก้าจุดเก้า สิบจุดสิบ อะไรเงี้ยทุกคนลดเยอะมากนะครับ บางทีเหลือ สามพัน กว่าบาทเองอ่ะก็คุณก็ได้แว่นตาที่คุณภาพดีๆ ก็ถือว่าคุ้มนะ ชิ้นต่อมาคืออันนี้เลยนะครับ นี่อันนี้เขาจะเป็นทรงกรอบใหญ่นิดนึงนะครับพอใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ กรอบค่อนข้างใหญ่ ตอนที่ไปลองแล้วตัดสินใจซื้ออะทุกคนชอบมาก แต่ว่าทีเนี้ยพอเอามาใช้งานจริงอะทุกคนแว่นอันเนี้ยมันจะเป็นแว่นที่บอสรู้สึกว่าไม่ได้เข้ากับทุกลุคที่แต่งตัว เวลาบอสจะใส่แว่นไซส์แบบนี้นะครับบอสจะแต่งตัวที่ช่วงบนอะจะโคร่งๆหรือว่าใหญ่และกว้างหน่อยอย่างตัวเนี้ยเหมาะเลยนะครับพอใส่เชิ้ตที่ดึงออกมาให้ไหล่มันดูกว้างขึ้นแล้วตัวด้านบนมันใหญ่ขึ้นอะทุกคนแว่นใหญ่ๆอะมันจะมารับกับตัวข้างล่างนะครับทำให้ดู balance กันบอสก็เลยเออเวลาใส่เสื้อผ้าประมาณนี้เราก็จะเลือกแว่นไซส์นี้นะครับแต่ว่าถ้าวันไหนใส่อาจจะเป็นพวก blazer ที่มันเข้ารูปอะใส่แว่นตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยเข้ากับบอสเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เราใช้วิธีการดูด้วยสายตาเราเองว่าเอ้ยมันดูเหมาะสมกันไหม เพราะบางทีอ่ะมันไม่เข้าก็คือไม่เข้าทุกคนอย่าฝืน อันนี้ก็ยังคงเป็น Ray-Ban อยู่นะครับ และเป็นรุ่นที่บอสอยากได้มากๆ แต่จริงๆแล้วบอสอยากได้สีดำครับ แต่ว่าเออพอซื้อสีนี้มาแล้วมันก็สวยนะครับ นั่นก็คือรุ่นนี้ฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะชื่อรุ่น Club Master นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอสบอกตอนแรกเนอะว่าบอสอะอยากได้สีดำเวลาบอสใส่ทรงแบบนี้อันนี้จะเป็นทรงที่ค่อนข้างคลาสสิกนะทุกคน แล้วบอสรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ match ง่ายกับเสื้อผ้าที่เราแต่ง ปกติแล้วแว่นสีแบบนี้บอสไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสีอะไร บอสจะใช้กับเสื้อผ้าในวันที่แต่งแบบ earth tone นะครับ พวกสีน้ำตาลเข้ม สีเขียวเข้ม สีโทนหม่นๆนะบอสจะใส่แว่นทรงนี้แล้วก็สีนี้นะครับ มันจะค่อนข้างเข้ากันเนาะ ตัวทรงอ่ะเอาจริงๆมัน match เข้าได้กับทุกลุคแต่ว่าเรื่องสีกรอบแว่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่บอสค่อนข้างจะตัดสินใจซื้อแบบ ส่วนใหญ่บอสจะซื้อสีดำแว่นกรอบทุกอันอ่ะมีสีดำมีอันนี้แหละที่ไม่ใช่สีดำนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันง่ายต่อการใช้งานแล้วมันใช้งานได้บ่อยเนาะแว่นอะไรที่มันเป็นแฟชั่นจ๋าๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานส่วนตัวของบอสมากนัก Ray-Ban หมดแล้วนะครับไปกันต่อที่แบรนด์ที่ขยับราคาขึ้นมาอีกนิดนึงละกันนะครับนั่นก็คือ Gucci ฮะทรงนี้เป็นทรงที่บอสชอบที่สุดเลยในบรรดาแว่นตาที่มีทั้งหมดนะครับซึ่ง คุณสังเกตไหมว่าเขามีความคล้ายคลึงกับอันไหนนะครับนั่นก็คือแว่นสายตาอันแรกของเรานั่นเองนะครับของ Bottega ทรงคล้ายกันมากนะครับเพราะเราชอบทรงนี้จริงๆเนาะบอสรู้สึกว่ามันทำให้กรอบหน้าบอสชัด อันเนี้ยเป็นแว่นอีกทรงหนึ่งที่ใส่ง่ายมากทุกคน match เข้ากันได้กับทุกลุคด้วยสีด้วยวัสดุอะทุกคนมันทำให้แว่นอันเนี้ยดูแพงแม้ว่าราคามันจะแพงจริงๆก็ตาม <laughs> บอสจะใส่แว่นอันนี้นะครับกับลุคประมาณที่ต้องสวม blazer หรือว่าวันไหนที่แต่งตัวเนียบๆอะครับทุกคนเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้บุคลิกอะดูเนียบขึ้นไปอีกด้วยทรงแว่นด้วยดีไซน์แว่นเขานะครับก็เลยจะเก็บไว้ใส่ในวันที่เออเราต้องการความเนียบหรือว่าวันที่อยากจะรู้สึกว่า luxu ประมาณนั้นอ่ะไหนๆก็มา Gucci แล้วไป Gucci อีกอันหนึ่งก็ได้นะครับกับอันนี้เลยฮะอันนี้จะมีความแฟชั่นขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับเออเมื่อกี้ลืมให้ดูกล่องกล่องของ Gucci อะชอบมากทุกคน เขาจะเป็นกำมะหยี่เลยนะครับ ซึ่งเขามีหลายสีมาก แต่ว่าตอนที่บอสซื้อที่ท็อปเจริญน่ะเขาให้บอสเลือก แน่นอนว่าฉันก็เลือกสีดำ แต่เอาจริงๆอ่ะ ถ้าสวยอ่ะต้องเป็นสีเขียว Gucci ทุกคน มันจะเป็นเฉดของ Gucci เลยอ่ะ สีแดงก็สวยนะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสได้เลือกกล่องก็ลองเลือกดูเนาะ แต่ว่าเออเราชอบสีดำนะครับ ถามว่าใช้ไหม อยู่ในตู้ตลอดเวลา แว่นทรงนี้บอสจะใส่ในวันที่บอสต้องการให้ลุคมีความเป็น fashionable ไปเลยทุกคน มันเท่มากๆนะครับ จริง ๆ แล้วอ่ะมันดูเป็นทรงผู้หญิงใช่ป่ะ ซึ่งเออมันก็น่าจะเป็นแว่นที่เขาออกแบบมาสำหรับผู้หญิงนั่นแหละ แต่ว่าเราจะใส่อะทำไม <laughs> เข้าใจว่าเออเป็นคนไม่ได้แคร์อยู่แล้วว่าเป็นของเพศอะไรนะครับ จะใส่หมดเนาะถ้าเราชอบนะครับ มันเป็นแว่นที่ตอนแรกเรายังไม่มีแว่นสไตล์นี้เลย เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเหมือนการออกจาก safe zone เหมือนกัน พอมาใส่แล้วอะชอบนะ และอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ใส่บ่อยมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพอมัน match กับลุคอะบางวันเราแต่งชุดธรรมดามากๆเลยแบบอาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตตัวเดียวกับกางเกงอย่างเงี้ยเออมันขับให้ลุคดูแฟชั่นมากขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เท่ดีนะ ผู้ชายใส่แบบรู้สึกว่ามันแบบ มันได้ลุคอีกแบบหนึ่งที่มันมีกิมมิคแบบน่ารักน่ารักอะ่ะ ขอไปกันต่อกับของแพงอีกหนึ่งชิ้นนะครับ นั่นก็คืออันนี้เลยฮะ Tom Ford นะครับ โอ้กล่องของ Tom Ford สวยเหมือนกันนะ ไม่ได้แกะมาดูนานมากลืมแล้วว่ากล่องเขาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับเป็นกำมะหยี่สีดำเหมือนกัน Tom Ford อันนี้จะเป็นทรงคลาสสิกเลยนะครับ ทรงแบบนี้เขาจะเรียกว่า Aviator เนาะซึ่งเป็นทรงที่บอสคิดว่าผู้ชายหลาย ๆ คนเลยอ่ะจะซื้อเป็นแว่นกันแดดทรงแรกที่มีนะครับเพราะว่ามันคลาสสิกจริง ๆ แล้วมันเป็นแว่นตาที่ match เข้ากันได้กับทุกลุคจริง ๆ นะครับ อันนี้ซื้อมาเพราะว่าเราอยากจะได้safe zone ก็คือแบบวันไหนที่ไม่รู้จะ mix อะไรยังไงก็คือหยิบอันนี้ใส่ได้เลยเพราะว่ามันคลาสสิกแล้วมันก็เข้าได้กับทุกลุคง่ายมาก ของ Gucci เมื่อกี้เขาจะดูค่อนข้าง feminine ดูแบบมีความลุกเล่นใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันดูคลาสสิกดู masculine จริงๆ อันนี้ผู้หญิงใส่ก็เท่นะครับทุกคนใส่กางเกงยีนเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดนะครับหรือว่าจะคลุมด้วย blazer ก็ได้หมดเลย หมดยังวะอ๋ออันล่าสุดที่เพิ่งซื้อมา <laughs> แหมไม่รู้เลยว่าจะปูเข้าอันนี้ Gentle Monster นะครับแบรนด์สัญชาติเกาหลีที่มาเปิดที่ช็อป M Quartier เป็นที่แรกในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ จะให้ดูว่า อันนี้ถือว่าเป็นการ unbox ให้ดูไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ กล่องโคตรสวยทุกคน อันนี้คือกล่องด้านนอกนะ เดี๋ยวพวกเธอดูกล่องข้างใน บอกก่อนว่าแต่ละรุ่นกล่องไม่เหมือนกันนะครับ ตอนที่ซื้ออะเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากล่องเป็นแบบนี้เนาะ จนกระทั่งเขาแพ็คให้เราอะเราก็แบบหูทำไมกล่องสวยขนาดนี้ นี่ดูสิทุกคน มีความ metallic มีความแบบอวังการ์ดเท่ๆ คือชอบกล่องมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะเก็บไว้ในตู้เช่นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูทรงกันว่าเราเลือกทรงไหนมา ก่อนอื่นอย่างที่บอกไปเนาะว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบแว่นตาที่คลาสสิกมากๆ ตอนที่เข้าไป Gentle Monster อะคุยกับน้องที่ออฟฟิศว่า เออเย็นนี้เดี๋ยวพี่จะไปดู Gentle Monster แต่ก็คงไม่ซื้อหรอกเพราะว่าน่าจะไม่ใช่แนวพี่ เพราะพี่ชอบอะไรที่มันคลาสสิก ปรากฏว่าไงล่ะไหนบอกว่าชอบอะไรที่มันคลาสสิก อันนี้มันแฟชั่นมากๆทุกคน แต่ว่าบอสอะพอลองแล้วอะเฮ้ยทำไมมันเข้ากับหน้าเราจังวะ เออชอบมาก คือเรายังชอบแว่นคลาสสิกแว่นใหญ่ๆที่บอกไปทางคลิปอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ special case จริงๆอ่ะ คือสวยมาก ไม่ใช่เพราะว่าแบบเราเห่อเขาเป็นแบรนด์เกาหลีนะ คือแบรนด์นี้อยากได้มานานมากๆแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปเกาหลีเนาะ คือจะสั่งมาก็สั่งมาได้ทุกคน แต่ว่าบอสรู้สึกว่าแว่นตา มันเป็นสิ่งที่ต้องลองก่อนจริงๆ เพราะว่าหลายๆรุ่นที่มีอยู่ตรงด้านหน้า มันเป็นรุ่นที่บอสเปลี่ยนจากรุ่นที่บอสดูในอินเทอร์เน็ตแล้วไปลองของจริงอ่ะ แล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ แล้วก็มาเจอรุ่นพวกนี้ที่เราใส่แล้วมันเข้ากับหน้าเราอะดังนั้นการซื้อแว่นตาบอสก็เลยจะไม่แบบซื้อออนไลน์เท่าไหร่เลยอะทั้งหมดที่มีก็ยังไม่มีอันไหนได้มาจากออนไลน์ ก็คือต้องไปลองก่อนจริง ๆ ซึ่งอันเนี้ยตอนแรกอะเราดูจากข้างนอกเราดูที่เขาวางบน shelf อะเออมันน่ารักดีนะ แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ แต่พอใส่ไปแล้วอะมันเท่อะมันมีความเป็นเราในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่มีความกล้ามากขึ้น มีความแฟชั่นมากขึ้น มีความหัวขบถมากขึ้น เออ มันทำให้ลุคดูเท่จริงๆบอสก็เลยได้มานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่แบบเออเท่ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร ใครที่มีแผนจะไปช็อป Gentle Monster ขอบอกไว้เป็น guideline แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนเราไหม แต่ว่าเราเข้าไปแล้วเนี่ยงง คือแว่นตาเขาเยอะมาก แล้วมันคล้ายกันมากๆเว้ย จนบอสคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาเอารุ่นที่วางไว้หน้าร้านมาวางตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้น แล้วก็ตรงนู้น ซึ่งมันคือคนละรุ่นกันหมดเลยทุกคน แต่ว่าแว่นตาเขาจะมีความคล้ายกัน บางอันต่างด้วย detail ลาย บางอันต่างด้วย detail ของทรงนิดๆหน่อยๆอ่ะ เออ ซึ่งมันดูยากมาก ดังนั้นบอสแนะนำว่าต้องไปลองเองจริงๆนะครับ แล้วเราอ่ะก็เดินลองเป็นชั่วโมงอ่ะ จนกระทั่งก็มาจบกับรุ่นนี้นะครับ ซึ่งอยู่หน้าร้านเลยนะครับ แล้วก็มันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างบาง มันมีอีกรุ่นหนึ่งที่จะหนากว่านี้ แต่บอสรู้สึกว่าไหนๆก็จะซื้อแล้วอ่ะ อันเนี้ยมันเข้ากับหน้าบอสแล้วมันโฉบเฉี่ยวมากๆ จริงๆก่อนหน้านี้บอสอยากได้ Celine นะครับ รุ่นที่มันเป็นกรอบทรงประมาณเนี้ยเล็กๆนะครับสีเงิน แต่ว่าเคยไปลองแล้วบอสรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับหน้าบอสนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยโคตรเท่จริงๆอ่ะทุกคน นี่ใช้คำว่าเท่เปลืองมาก แต่ว่าชอบจริงๆ อันนี้ถือกล่องไม่วางเลยเพราะมันสวยแล้วก็ไม่รู้จะวางตรงไหนเดี๋ยวเป็นรอยนะครับ ประมาณเท่านี้แล้วกันเนอะคลิปนี้ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปอะไรแบบนี้อีกนะครับ ก็ฝากติดตามทุกๆช่องทางนะครับ ชื่อเหมือนกันเลย Visutanant V I S U T A N A N T นะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขออำลาไปพร้อมๆกับกล่องแว่นสวยๆแล้วกันนะครับ ไปละ bye สีมันเข้มไปป่ะเราว่ามันน่าจะมันโดดไปอ่ะ ชิ้นแรกเลยนะครับในชีวิตเลยที่ได้มานะครับสำหรับแว่นตากันแดดนะครับ คือชิ้นนี้ฮะอะไรวะ หาไม่เจอ ชิ้นต่อมาคืออันนี้เลย อันนี้ เพศกับแฟชั่น แป๊บนึงเข้าห้องน้ำก่อนปวดท้องเฉยเลย